ละถ้าพี่หนูเล็กไป ประกวดนางงาม กลับมาจะจำพี่หนูเล็กได้ไหม
จำได้ค่ะ
ลืมพี่หนูเล็กหรือเปล่า
ไม่ลืมค่ะ
โกหกเปล่า
ไม่โกหกค่ะ
แน่นะ
แน่ค่ะ
กลับมาน้องอายต้องโตขึ้นอีกประมาณ2 ปีเลยนะ
หืม
หนูจะโตขึ้นประมาณ2 ปีเลยนะ
พี่หนูเล็กบอกว่าไปปีเดียวไม่ใช่เหรอ
ปีเดียวไปเตรียมตัวอีกปีหนึ่งประกวด ใช่ นานนะ นานเลย
2 ปี
ใช่
หนูอายุ13
อย่าลืมนะ
ไม่ลืมค่ะ
เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคำตอบว่าลืมไม่ลืม
ไม่ลืมค่ะ
น่ารักมากเลย ตอนนั้นน้องอายก็ต้องดังแล้ว น้องดนก็ต้องดังแล้ว ประสบความสำเร็จแล้วเห็นไหม พี่หนูเล็กก็ไปตามความฝันก่อนนะคะ
พี่หนูเล็กไม่ไปไม่ได้หรอ
ไม่ไปไม่ได้ค่ะ พี่หนูเล็กต้องไป ทำตามความฝันก่อนเดี๋ยวก็กลับมา อย่ามาป่วนน้องอาย โอเคไหม
ค่ะ
โอเค สู้ๆนะคะ น้องอายก็ต้องสู้ๆนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิต ดังแล้วก็ดังยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค อันนี้ด้วยนะลูกนะ ประสบความสำเร็จนะคะ น้องดน อีก4 วันเองไปแล้ว 4 วันเอง วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว 27 8 29 30 31 มี4 วัน พี่หนูเล็กก็จะไปแล้วนะคะ <laughs> ไปแล้ว เราก็ได้เจอกันใหม่ โอเค ครับ บ๊ายบาย
ค่ะ
<laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ ไม่อยากให้ไปแล้ว
ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยเลย
ไม่มีเพื่อนเล่นเลย เดี๋ยวถ้าเกิดได้พี่หนูเล็กก็จะซื้อของขวัญมาให้นะคะ ถ้าเกิดพี่หนูเล็กประสบความสำเร็จก็บอกไว้ก่อนเลยว่า เดี๋ยวจะซื้อตุ๊กตามาให้นะคะ บาร์บี้ ถ้าประสบความสำเร็จนะ แล้วก็กลับมาก็จะซื้อของฝากมาฝากน้องอายด้วยค่ะ เพราะว่าเพจของพี่หนูเล็กเนี่ย ก็มีหลายคลิปของน้องอาอายที่ทำให้คนติดตามเพจพี่น้องหนูของพี่หนูเล็กเยอะขึ้น เพราะว่าน้องอายกำลังมีกระแสโด่งดังขึ้นทุกวันนี้เลย
TikTok โดนแบน
ใช่ไหมของใครของหนูเหรอ
ของหนูผู้ติดตาม60,000โดนแบนค่ะ
อุ้ยเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
68,000 ไม่รู้ค่ะ ยังไม่ได้จับ TikTok เลยวันที่มันแบน มันมาอีกวันมันก็แบนไปแล้ว
เดี๋ยวไม่เป็นไร เราก็ทำใหม่สร้างใหม่ เดี๋ยวมันก็แป๊บเดียว
ตอนนี้กำลังสร้างค่ะ ผู้ติดตามอยู่ที่ 1,000
เว้ย ก็ได้แล้วค่ะ โอเค ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ น้องเล็กก็มาถ่ายน้องอาอายให้ดู แล้วก็น้องดนให้ดูนะคะ แล้วก็เป็นวันที่มาบอกน้องว่าอีก4 วันเราก็จะออกจากวงนะคะ เราจะมาเจอกันใหม่นะคะ ช่วงที่เสร็จภารกิจแล้วนะคะ โอเค เป็นคลิป ที่ชัดเจนมาก เป็นคลิปที่ชัดเจนมาก เป็นคลิปที่บ่งบอกทุกอย่าง